ครับผมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมมวยตับจากครับผม เชิญครับผม ตามผมมาครับ
Devotion.
ในเมืองไทยกันเยอะแยะศิลปะการไหว้ครูมวยไทย
มีการยักคิ้วติดตา
ไม้ต้มเลย เขาก็เป็นนักมวยตับจากเช่นกันครับ
ไม่แพ้ว่าคู่ต่อสู้เหรอ
หายตัวขึ้นมาได้และแล้ว จริงๆเลยเชียว เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจับไปทำหมันทั้งคู่ด้วยนะครับท่านที่ดูอยู่รอบสนาม
เอาไม่หาไม่น้อยต้องชกครับ
ทำการห้ามได้นะครับ ลงก่อนได้
ได้